นี่นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสไลม์นะคะ ทั้งหมดของเราเลยนะ โอเค สีแรกก็จะเป็นสีเหลืองไข่ค่ะ สูตรนี้เราคิดเองนะ สูตรเนี้ย แบบมันเหมือนเด้งดึงๆ เนาะ ความรู้สึกเราอะ โอเค ก็ไปดูสีต่อไปกันเลย โอเค สีต่อไปก็จะเป็นสีม่วงนะคะ นี่ นุ่มนะ ยืดด้วยเนาะ โอเค ก็ไปดูสีต่อไปกันเลยนะคะ โอเคค่ะ สีต่อไปนะคะก็จะเป็นสีน้ำตาล ไม่รู้ว่าใช่น้ำตาลหรือเปล่าเนาะ นี่ นุ่มนะคะ ยืดด้วยนะ รีดได้บางด้วยนะคะ ของเรานุ่มยืดรีดได้บางทุกสีเลยนะ โอเค สีต่อไปกันเลย โอเคค่ะ สีต่อไปจะเป็นสีเหลือง สูตรนี้เราคิดเองเนาะ นี่ สูตรมันมีในคลิปที่แล้วนะ ที่เราลงไปนะ นี่ สูตรนี้ดีมากๆ เลยอะ เราชอบ ยืดด้วยนะ ไม่ค่อยติดมือนะ นี่ นุ่มยืดนะคะ นี่ได้บางด้วยเนาะ สุดสีนี้เราจะเล่นนานหน่อยนะ เพราะว่ามันเราชอบเนาะ นี่ อึ๊บ อึ๊บ อ้อ ติดมือ นุ่มมากๆ เลย แล้วก็ไปดูสีต่อไปกันเลย โอเคค่ะ สีต่อไปก็จะเป็นสีชมพูอ่อนเนาะ ยืดนะคะ รีดได้บางด้วยนะ เด้งด้วยเนาะ โอเค ก็ไปดูสีต่อไปกันเลย โอเคค่ะ สีต่อไปก็จะเป็นสีชมพู แต่ไม่ใช่ชมพูเดียวกับเมื่อกี้นะ อันนี้จะเป็นชมพูนมเย็นเนาะ ในกล้องสีอาจจะอ่อนนะ อันนี้จะเป็นชมพูนมเย็น สีสวยมากๆ เลยอะ เนี่ย รีดได้บางด้วยนะ นี่ นี่ สวยมากๆ เลยเนาะ เราชอบสามสูตรนี้นะ มีที่เราชอบนะก็จะเป็นสีเหลือง สีชมพูอ่อน แล้วก็จะเป็นสีชมพูนี้เนาะ เป็นสีที่เราโปรดสุดละ นี่ โอเค จะหยิบใส่กล่องเลย กล่องเราก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้เนาะ แป๊บนึง เรากลัวกล้องตกนะเนี่ย ขอปิดก่อน มันจะได้ไม่ชื้น เอ้ย มันจะได้ไม่แข็ง โอเค สีต่อไปก็จะเป็นสีแดง นี่ สีแดง แต่ว่าคนละสูตรกับสามสูตรเมื่อกี้เนาะ นี่ สีนี้สวยนะ รีดได้บางด้วย <coughs> เว้ย นี่ ทั้งหมดนี้ไม่มีบอแรกซ์เลยนะคะ โอ้จุ นุ่มมากๆ เลย เดี๋ยวก็ไปดูสีต่อไปกันเลย โอเคค่ะ สีต่อไปก็จะเป็นสีส้มนะคะ ในกล้องสีอ่อนนะ แต่จริงๆ สีเข้มมากเลยอะ รีดได้บางด้วยเนาะ มันก็ไม่บางเท่าไหร่อะ เนี่ย นี่ อุ้ย ขาด โอเค นี่ก็จะเป็นสไลม์ของเรานะ โอเค เดี๋ยวเราก็ให้ดูสไลม์ของเราทั้งหมดนะ แป๊บนึงนะ